สวัสดีครับ ผมนายจอมารอเล่าเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้จะมานำเสนอเรื่องที่เกี่ยวกับพุทธหัตถศิลป์ หมายถึง ศิลปะงานช่างที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าเป็นเครื่องใช้ไม้สอยในการทำพิธีกรรม ทั้งพิธีมงคลและอวมงคล โดยผู้ใช้ก็จะมีทั้งญาติโยมหรือพระสงฆ์แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระสงฆ์เป็นผู้ใช้เป็นหลัก โดยงานพุทธหัตถศิลป์ชิ้นนี้เป็นงานที่มีความสวยงามและแปลกตา ประหลาดจนกระผมอดใจที่จะไม่นำเสนอไม่ได้ ซึ่งก็คือธรรมาสสิงห์วัดศรีนวล บ้านชีทวน ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ธรรมาสสิงห์เทินบุษบกนี้ตั้งอยู่ในหอแจก หรือศาลาการเปรียญของวัดศรีนวล บ้านชีทวน มีลักษณะเป็นรูปสิงห์ยืนเทินปราสาท สร้างด้วยอิฐถือปูน ยอดปราสาทเป็นเครื่องไม้ เป็นชั้นลดหลั่น บนตัวธรรมาสสิงห์ประดับประดาด้วยกระจกสีต่างๆอย่างสวยงาม สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 2468 ถึง 2470 โดยพระอุปัชฌาวงศ์ พรหมสโร เจ้าอาวาสในสมัยนั้น โดยมีช่างฝีมือชาวเวียดนามชื่อแกวเวียง เป็นคนสร้างส่วนฐานจนถึงยอดของธรรมาสน์ ส่วนบันไดนาครั้วกั้นเสาหงส์เป็นฝีมือของพระครู และนายช่างคำหมา แสงงาม ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2529 ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านในสมัยนั้น ด้านล่างตกแต่งด้วยตุ๊กตาปูนปั้นเป็นเรื่องราวในทศชาติชาดก ในเชิงสัญลักษณ์ความเป็นสิงห์เป็นตัวแทนของพละกำลัง ความน่าเกรงขาม มีคุณพิเศษที่ช่วยปกป้องสิ่งอัปมงคล โดยเป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมจีนผ่านมาทางช่างฝีมือยวนในอีสาน ความสวยงามแปลกตานี้เกิดจากการรวมกันระหว่างศิลปะญวนและไทย มีลักษณะผสมผสานระหว่างสิงห์ไทยกับกิเลนแบบจีน ส่วนยอดหลังคาหอธรรมาสน์ตกแต่งด้วยเครื่องไม้ แกะสลักเรียกว่าขนมปังขิง โดยตกแต่งลวดลายอย่างศิลปะจีน ซึ่งจะอิงลักษณะของพืชพันธุ์ตามธรรมชาติ เช่น ลายดอกเก๊กฮวยที่มีความหมายถึงอายุที่ยืนนาน ลายเมฆที่หมายถึงความเป็นมงคล ธรรมมาสสิงห์แห่งนี้มีคุณค่าทั้งในแง่การใช้สอยในพิธีกรรม และเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นหนึ่งเดียวในเชิงสถาปัตยกรรม ที่แปลกตาและสวยงาม ควรค่าแก่การเข้ามาศึกษา เยี่ยมชมพุทธหัตถศิลป์ชิ้นนี้เป็นอย่างยิ่ง มาถึงตอนนี้ผมในจอก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามด้วยนะครับ สวัสดี